มื้อนี้จะพามาเบิ่ง มาติดตามชีวิตเจ้าตัวเล็กแปดตัวนะคะ เดิมทีแล้วสงกรานต์เอาเขาเกิดอยู่ในหลุมเนาะ เขาเกิดอยู่ในหลุมค่ะพี่น้อง แต่บัดนี้เฮาเห็นว่าหลุมนั้นมันแคบ มันลำบากต่อการให้นมของแม่เขา เฮาก็เลยต้องไปหาคอกแบบนี้มาให้เจ้าตัวเล็กค่ะ มีทั้งหมดแปดตัว มีผ้าห่มด้วย ดูเจ้าบุญหลง หลงทองค่ะ หมาหลงค่ะ สงสารเขา ก็เลยเอาเขามาเลี้ยงเนาะ เอามาเลี้ยงเพราะว่าเขาท้อง แล้วก็ให้เขาหาที่ให้เขาดูแลลูกเขาอย่างสบาย แต่ดูความใจดีของการเป็นแม่เนาะ ขนาดหมา ขนาดหมาพี่น้อง เบิ่งดู ดูความซนของลูกลาว แม่ลาวนอนหลับ ลาวก็มาคุมกวนแม่ มาเลียมาดม อ่ะ คุณแม่กำลังจะหลับอีกแล้ว ตอนกลางวันเขาก็ไปหากินเนาะ ตอนเย็น แต่ลูกเขานี่ 1 สัปดาห์ถึงจะอึทีหนึ่ง สงกรานต์น่ะ มื้อวานก็ได้มาเช็ดออกให้ ดูค่ะ ดูพัฒนาการของเด็กๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งดู แปดตัว แย่งกันกิน อ่ะ ตัวนี้ซน ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีชื่อ ชื่ออะไรจ๊ะตัวเปียก ตัวเปียกเอ้ย โอ้ย เบิ่งดู ดูการกินค่ะ แปดตัว ตัวสีขาว ตัวสีขาวคือ เอ้า อะไรอะลูก ตัวสีขาวคือโคนมเพิ่นน่ะ เห่าก็เป็นเด้พี่น้อง เป็นตาดุอยู่ เห่าก็เป็น แล้วแม่เขาก็ดูห่วงใยลูก ถ้าลูกเขามีเสียงร้องเอะอะนิดนึง เขาจะวิ่งกลับมาเลย เฮาก็จะเอาเขาไว้นี่ค่ะ มันจะได้อุ่นนิดนึง ก็คือเฮ็ดเป็นคอกไว้ แล้วก็ไปขอก้อนฟางเพิ่นมาเนาะ บังลม ใต้เถียงนาน้อยๆ ค่ะ เถียงนานี่เป็นเถียงนาที่เฮาเฮ็ดไว้สำหรับพักผ่อนเนาะ บัดนี้มันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์หยังดอก บริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ว่าง แฟนสงกรานต์ก็เลยเอาเขาขยับมาไว้ตรงนี้ ป้องกันไม่ให้เด็กๆ เขาเดินออกไปถนน ถนนข้างนอกอะ รถวิ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะตายเปล่าซื่อๆ ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ใครที่ติดตามชีวิตของเจ้าแปดตัวนี้เนาะ ตามไลฟ์สด ตามยูทูบเบอร์ก็ดูพัฒนาการเขาได้ค่ะ ถ้ามีใครมาเป็นเจ้าของก็เอาไปตั้งชื่อเอง ตอนนี้สงกรานต์ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะ ก็ให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับเราก่อน เพราะเขากำลังกินนม แม่เขาก็ให้เขากินนมอยู่ หลังจากเขาหยุดให้นมลูกแล้ว เราถึงจะแบบว่าฉีดยาคุมเนาะ บางตัวอิ่มแล้วก็หลับละ ดู อิ่มแล้วก็หลับเหมือนเด็กๆ เลย คือเด็กน้อย <laughs> ดูตัวสีขาวพี่น้อง ทั้งหมดแปดตัวเนาะ มีหมาตัวผู้ห้า ตัวเมียสามจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู เป็นตาซังอีหลีเด้ สงกรานต์เห็นสงกรานต์ก็รู้สึกว่าคันแข้วเนาะ เป็นตาหยิกอีหลีวะ พุ้นน่ะ เหยียบกัน เอา ดันกัน โอ้โห แข่งกันกินค่ะ ตัวใดแข็งแรงก็อ้วนกว่าหมู่ค่ะพี่น้อง หลง นอนซะลูก นอน พุ้น อื้อหือ เสียง ตัวไหนกินไม่ทันใจก็ร้อง แต่แม่ลาวก็นอนให้กินจนอิ่มเบิดซุโต หลับคานมเบิดซุโต แล้วถึงออกไปหากินอีกจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ชีวิตเด็กๆ ชีวิตเจ้าหมาน้อยค่ะ